เรารู้สึกว่าเราอยากให้วงแบบอย่างเนี้ย mass กว่านี้ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ แพตตี้แชแนล เองนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ในช่วง Patzty React นะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะแพทเนี่ยจะมา React คลิปของไทยเนี่ยแหละ เป็น T-Pop วงหนึ่ง ชื่อวงว่า Terra เป็นวงที่แพทเคยดูผลงานก่อนหน้านี้ของเขามาแล้วประมาณสอง M V ได้แล้วเรารู้สึกว่า เออ เราอะเห็นความพัฒนาของวงวงเนี้ยประมาณนึงเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเออตอนนี้เขาปล่อยเพลงใหม่แล้ว เราอยากมาดูว่ารอบเนี้ยเขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่านะคะ ไม่พูดเยอะแล้วกันนะคะ เดี๋ยวลองมาดูผลงานของเขาพร้อมๆกันเลยแล้วกันดีกว่าเนาะอ่ะโอเค ใส่หูฟังพร้อมแล้วนะคะ อันนี้เป็นผลงานล่าสุดของเขานะ ปล่อยมาเมื่อ สี่ห้า วันได้แล้วหรอมั้ง แต่ว่าแพทเพิ่งมีโอกาสได้มาดูนะคะ เดี๋ยวยังไงไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าทุกคน let's go สาม สอง หนึ่ง ไป
We back Terra Bad bitch coming for ya. Y'all ready for this?
Oh my god
Uh, here we go. I don't wanna be your toy, so don't play me boy.
เฮ้ย เปิดมาก็คือแบบ
All my ladies make some
อลังการมาเลยเหรอวะ พอปเพิบ แบบดีมากเลย
Cause boy I'm not your toy.
อะ
ก็แล้วแต่จะคิดถ้าจะว่าฉันบ้างทำเป็นหวานเสน่ห์มันก็เท I don't like it ค่ะ
โอ้ดู sound ดนตรีดิ sound โคตรด
อ๋อทุกความรู้สึกมันจบไปแล้วไม่ต้องตอแยจะไปไหนก็ไปได้โปรดอย่ามางอแง
ี แน่นมากอะแบบ
Baby I know everything you have done ไม่ต้องมาต้อแยเพราะฉันไม่จะทนไอ้เรื่องที่แล้วก็ให้แล้วไปละกันแค่นี้ฉันไม่หมายคนอย่างเธอฉันไม่ต้องการ
prop คือแบบอืมโอ้แดนเซอร์แดนแดนเซอร์ก็ดีแบบ
Hurt me so bad ไม่เอาอีกแล้วหลงคิดว่าเธอดีแบบนี้มันก็แค่ทั่วไป
Oh my god สวยมาก เสียงเพี้ยนเลย อ้า ยสวยว่ะ
Don't do me like that I'll tell you why เพราะฉันรู้ทุกอย่าง
เฮ้ย ชอบนะชอบนะ
'Cause boy I'm not your toy.
อื ม Cause boy I'm not your toy
Oh baby go away เพราะฉันรู้แล้วว่าเธอมันกระจอก I have nothing to say baby go away go away go away yeah.
ท่อนเมื่อ กี้มัน เหมือนเพื่อนลูกทุ่ง ปะ
Boy I'm not here to play
เอ้
เพราะฉันรู้แล้วว่าเธอแค่มันหลอก
ย nothing to play อย่างเงี้ย
ฉันไม่อยากได้แบบเนี้ย baby go away go away go away yeah. พอแล้วค่ะไม่เอาอีกแล้วค่ะก็เบื่อ
อื มแบบเหมือนนางพญานั่งอยู่บนกลองแบบ
เรื่องเดิมๆปัญหาก็เดิมๆกูเบื่อพูดมาอีกร้อยที่แต่ฉันก็ไม่เชื่อ
เฮ้ย ดนตรีดีขึ้นนะ
เธอเป็นคนใจดำเต็มตัวไปชดใช้กรรม Don't say you're sorry just when you want me เธอไม่ต้องแกล้งทเป็นตัวเป็นคนดี
ดนตรีพัฒนาขึ้น
เพราะฉันเข็ดแล้ว no more อีก้แล้ว baby please go away.
โอ my god โอ
Hurt me so bad ไม่เอาอีกแล้วลองคิดว่าเธอดี
้ ร้องเป็นทาซานเลยกู
แบบนี้มันก็แค่ทั่วไป
แค่จูไปอ๋อวนซ้ำท่อน
Don't do me like that I won't tell you why เพราะฉันรู้ทุกอย่าง
เดิม เฮ้ยสวยจังวะ
'Cause boy I'm not your toy.
ชอบชอบ พอปมาก อ
Oh baby go away.
ืม
เพราะฉันรู้ว่าเธอมันกระจอก
เฮ้ยรอบนี้เซอร์ไพรส์ว่ะ
I have
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลย
go away
จริงๆเซอร์ไพรส์เลย
Boy I'm not here to play.
ท่าเต้นดนตรี
เธอแค่มาลอง
แบบ
ฉันไม่ได้แบบเนี้ย Baby go away go away
พัฒนาก้าวกระโดดพอสมควร เออ แบบเบรกแดนซ์มาแล้วทุกคน โอ้โห สี สีแสดมากค่ะ Go away เออ ดีอ่ะ มีถ่ายแบบกับนงกับน้ำกับแบบ เออ มีแดนเซอร์แดนอะไรอย่างนี้เต้น เออ เอออ้าว จบแล้วเหรอ อ้าวเดี๋ยวก่อน เอาจบแค่นี้เลยเหรอ <laughs> โอเค เอาล่ะ เมื่อกี้ก็ได้ฟังจบไปแล้วนะคะ กับ เอ็ม วี เพลงใหม่ของวงเทอร่าเนาะ เป็น T-Pop น้องใหม่ ที่ก็ออก เอ็ม วี มา ตัวนี้น่าจะตัวที่สามแล้วมั้งนะ ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าเรารู้สึกได้ว่าจากการที่เราเคยดู เอ็ม วี ช่วงที่เขาปล่อยเพลงมาแรกๆอะแล้วมาดู เอ็ม วี เนี้ย เหมือนมันก้าวกระโดดพอสมควรเลยอะทุกคน คือถ้าทุกคนดูอะไรเงี้ย ทุกคนลองย้อนกลับไปดู เอ็ม วี เพลงแรกๆของเขาได้นะ ทุกคนจะเห็นเลยว่า เฮ้ย มันมีความก้าวกระโดดบางอย่างที่เราสามารถเห็นได้เลยอะอย่าง เอ็ม วี ก่อนๆมันยังมีติดใจ บางเพลงก็ติดใจท่อนเบรกแดนซ์ว่า เอ้ย ยังเต้นแบบแปลกๆนิดนึง หรือว่าบางท่อนก็รู้สึกว่าดนตรียังแบบไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ แต่เพลงเนี้ยเรารู้สึกว่า เฮ้ย ดี ชอบนะ ชอบชอบ อยากให้ทำผลงานต่อไปเว้ย เรารู้สึกว่าเราอยากให้วงแบบอย่างเนี้ย mass กว่านี้ คืออย่างล่าสุดเนี่ย คลิปเนี้ยเขาน่าจะลงมา สี่ห้า วันแล้วแหละ แต่ว่าล่าสุดที่เราดูเนี่ย ยอดวิวยังแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน อ่ะ เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ยอดวิวมันไม่ได้อาจจะหวังเป็นล้านสองล้าน แต่เราก็รู้สึกว่า ห้าหมื่นเก้าพัน มันก็แบบ what แต่ก็ไม่รู้ว่ะสไตล์การเสพเพลงคนเราก็ไม่เหมือนกันเนาะยิ่งเป็น T-Pop ด้วย มันก็แบบว่าไม่ใช่ใครก็จะฟัง T-Pop มันไม่ใช่เพลงที่แบบทั่วไปอะไรเงี้ยเนาะ T-Pop มันก็อาจจะต้องเป็นแบบว่าคนที่ชอบแนวสไตล์อย่างนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอมันจำกัดกลุ่มอยู่แล้วด้วย มันก็มาจำกัดอีกว่ามันเป็นสไตล์เพลงเบสแน่นๆหน่อยเนื้อเพลงหนักๆหน่อยอะไรหน่อย เราก็เลยไม่รู้ว่าพวกนี้มันเป็นตัวแปรหรือเปล่าที่ทำให้วงนี้มันเหมือนยังไม่ mass เท่าที่เขาควรจะได้รับอะกระแสมันต้องมากกว่านี้ในความรู้สึกเราอะนะเออ ก็เลยมา react วงนี้ให้ดูกัน แล้วก็แบบรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากผลงานรอบเนี้ย รู้สึกแบบ ดีดีดีรอบหน้าอยากเห็นอะไรที่มันเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ อาจจะไม่ต้องเป็น prop หรือเป็นท่าเต้นหรืออะไรที่โดดเด่นมากก็ได้ แต่เราอยากเห็นเพลงที่แบบเออเบสหนักเบสแน่น เนื้อเพลงแบบฟังแล้วเข้าถึงชอบมีท่อนที่ติดหู ไม่ได้เปรียบเทียบนะ แต่ว่าอย่างของเพลงเกาหลีเนี่ยเขาจะชอบมีท่อนที่แบบว่าเป็นท่อนร้องซ้ำๆให้มันแบบรู้สึกแบบวนก้องๆเหมือนแบบนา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 เฮ้อะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไอเพลงนี้มันนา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 อะไรของมันวะมันก็จะเป็นเมโลดี้วนอยู่ในหัวเหมือนหลอนหูอ่ะซึ่งแบบว่าเรารู้สึกว่าเออถ้าเพลงหน้ามีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาก็เออน่าจะดึงให้คนมันติดหูมากขึ้นอ่ะแบบได้ยินท่อนนี้แล้วแบบโอ๊ยกูสะบัดออกจากหัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละค่ะฝากไว้นะคะยังไงก็ติดตามอย่าเพิ่งหายหรือถอดใจไปก่อนนะเรารู้สึกว่าวงคุณน่ะดีนะแบบว่าถ้าเกิดมีสมาชิกในวงมาดูอะไรเงี้ยเออเราอยากบอกคุณว่าทำต่อไปนะพยายามแบบทำต่อไปมีกำลังใจสู้ต่อไปนะคะเราคิดว่าวันหนึ่งอ่ะคุณจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอนคุณจะต้องสำเร็จบนทางสายเนี้ยทำต่อไปนะเราเอาใจช่วยเหมือนกับเราเนี่ยแหละที่ตอนนี้ก็พยายามมาก <laughs> ทำคลิปแบบถ่ายตัดถ่ายตัดลงตลอดเพราะว่าเรามีความเชื่อเว้ยว่าสักวันหนึ่งมันต้องประสบความสำเร็จในทางสายนี้สู้ไปด้วยกันค่ะเรารู้สึกว่าคุณควรจะต้องได้รับกระแสตอบรับมากกว่านี้นะคะเทอร่าถ้าชอบเทอร่าแล้วก็มาชอบ แพตตี้แชแนล ด้วย <laughs> ติดตามได้กดกระดิ่งกิ๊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 งได้นะคะก็นั่นแหละสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะเดี๋ยวไปแล้วดีกว่าเนาะยังไงก็ถ้าชอบคลิปที่แพท react นะคะก็ไปดูได้นะคะชื่อเพลงว่า นอตยัวทอย ของเทอร่านะคะเป็นวง T-Pop ของไทยเราเองนี่นะคะแล้วก็ถ้าชอบคลิปที่แพท react เนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยในช่องแพทจะค่อนข้างมีหลายสไตล์หลายแนวนิดนึงแต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางเฮฮาสนุกสนานซะส่วนใหญ่นะคะทุกคนก็ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายฝากผลงานด้วยนะทั้งช่องเราแล้วก็ของช่องเทอร่าเลยไปสนับสนุนเขาเพิ่มขึ้นกันนะทุกคนสนับสนุนเราด้วยก็ดี <laughs> บ๊ายบายไปแล้ว